โอ้สวัสดีครับเรามาดูไดโนเสาร์กันนะครับนี่ว้าวอ้าปากด้วยดูหน้ามันมันช่างโหดจริงๆเลยเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยโอ้ยมันกระพริบตาได้ด้วยมันชอบกินอะไรก็ไม่รู้นะครับสงสัยมันชอบกินเด็กแถวๆนี้นะครับแต่ไม่มีเด็กให้กินเลยนะครับมันก็เลยร้องนะครับ โอ้ยดูสิครับเพื่อนๆ อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะพาดูนู้นนั้นสายพันธุ์คอยาวนะครับ ส่วนทางนู้นก็ นี่แล็บเฮ้ยไม่ใช่สายไดโนเสาร์ ครับ อืม ส่วนทางนี้ก็เต็มไปหมดเลยดูสิเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นไหม อืม อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย